ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถใหม่ๆ แจ่มๆ แหลมๆ บ้างนะคะ ไมล์น้อยหมื่นต้นๆ นะคะ คันนี้เป็น Yaris Entry เครื่อง 1,200 cc Eco Car ค่ะ รถปี 2023 น้องเพิ่งเกิด ใหม่แกะกล่องนะจ๊ะ นะคะ จะว่าเพิ่งแกะกล่องก็ไม่ได้ <laughs> นะคะ แกะมาแล้วหน่อยนึงนะคะ อันนี้ลาบูบูหรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ที่จัดมาให้นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากประหยัดกว่าป้ายแดง แต่สภาพป้ายแดงต้องคันนี้เลยนะคะ Yaris Entry เครื่อง 1,200 ปี 2023 ไมล์น้อยวิ่งไปหมื่นต้นๆค่ะ กระจังหน้าโฉมใหม่ปี 2023 เลยนะคะ เท่ๆเลยนะ ออกแบบทรงสปอร์ต ดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจน เครื่อง 1,200 ซีซีเบนซินนะคะ แม็กยางลงให้ใหม่นะคะ แม็กสวยๆ ยางคุณภาพดีๆ จัดไว้ให้แล้วจ้า กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างแล้ว มือจับนะคะ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถกันสาดมีมาให้ครบค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ รถ 5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นจาก Toyota นะคะ ค่ายนี้คือเป็นรถแบรนด์หลักทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากจัดได้ยอดเต็มๆ ใครที่ไม่มีเครดิตนะคะ อยากผ่อนเพียงงวดละไม่เกิน 7,000 นะคะ คันนี้ขอรายได้ 14,000 บาทขึ้นไปค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยนะคะ Toyota Yaris ตรงรุ่นแบบนี้มาให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลย นี่เลยนะจ๊ะสำหรับภายในนะคะ ก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างเลยแหละ Yaris ให้เยอะนะคะ พื้นที่กว้าง แผ่นรองยางขอเกี่ยวนะคะ มีให้ครบไฟส่องสว่างให้ด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ เอาละสำหรับทุกคนนะคะที่อยากได้รถนะคะ ผ่อนเบาๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ สภาพป้ายแดงนะคะ บอกเลยโดนตกแล้วนะสำหรับคันนี้นะ นี่ค่ะ ภายในนะคะได้พื้นที่นะคะ ผู้โดยสารนะคะกันแบบกว้างๆนะคะ และเบาะสไตล์ Yaris คือเป็นแบบนี้ลายนี้เลยนะคะ นี่เดิมๆจากศูนย์เลยทุกคน เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในรถกลิ่นใหม่รถโปร่งโล่งสบายมากๆ เอาล่ะนะคะ มาดูกันที่ที่นั่งคนขับกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีออปชั่นอะไรให้เล่นบ้าง สำหรับเบาะนะเริ่มจากเบาะก่อนนะคะ เบาะที่นั่งคนขับก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะ ภายในโปร่งโล่งสบายแบบนี้ มีไฟกลางเก๋งให้ค่ะ เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่า โอเค let's go นะคะ มา รถปี 2023 ไมล์น้อยวิ่งไป 13,990 โลเท่านั้นนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้นะคะ โหมดต่างๆก็ปรับได้เลยที่คอนโซลนะคะ คอนโซลก็สไตล์แบบเรียบง่ายๆเลยนะคะ กดปุ่ม power ปรับเสียงขึ้นเสียงลงรับสายวางสายตรงนี้ มีจอแสดงผลตรงนี้ให้ทุกคนนะคะนี่ ฟังวิทยุกันได้ จะปิดเสียงไว้ก่อนก็ได้นะคะ เปลี่ยนโหมดตรงนี้ก็ได้นะคะ น่ารักมากเลยใช้งานง่ายๆ basic ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ช่องเสียบสาย AUX USB อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีไฟ ambient สีฟ้าๆน่ารักด้วยค่ะ ช่องแอร์นะคะ เป็นช่องแอร์แบบแนวนอน แอร์เย็นฉ่ำสดชื่นนะคะ รถใหม่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ คอนโซลดีไซน์เท่ๆนะคะ นี่ในเก้นะคะ มีภาษีพรบเดี๋ยวติดไว้ให้นะคะ ด้านบนก็ไฟส่องสว่างพร้อมใช้งาน ม่านบังแดดคือทำอย่างแข็งแรงเลยนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยเพื่อนๆค่ะ เบรกมืออยู่ตรงนี้ เกียร์ใส่ของที่พักแขนอยู่ตรงนี้นะคะ และนี่ก็เป็นรถใหม่เข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ Yaris Entry เครื่อง 1,200 รถปี 2023 นะคะ คันนี้ราคาพิเศษประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นแสน แสนกว่าๆด้วยนะคะ เอาไปเลยที่ 419,000 บาทกับรถสภาพคุณพรีเมียมแบบนี้นะคะ กับรถคุณภาพพรีเมียมนี่นะคะ สวยๆให้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 6,999 บาทนะคะ ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ อยากได้คันนี้แล้วจัดไปค่ะนะคะ พิมพ์สนใจอย่างเดียวไม่ได้นะ แคปหน้าจอนะคะ ติดต่อช่องทางที่พลอยเขียนไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ พร้อมส่งให้นะคะ ทั่วประเทศบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทุกจังหวัดด้วยเพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ